อยากมาให้เขาย่างบ่ นกเป็ดน้ำเนี่ย สะลอสะแลขนาดนี้ เห็นบ่ สบายสบาย ชิวๆ
أجيب لك زي هذا.
นี่ นอนรอนะจ๊ะ นอนรอ เฮ้ เอาผ้ามานำเนาะ เฮ้ เบตรุด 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 Jag kan inte säga เบตรุด เบตรุด นั่งถ่ายย่างอะ อะไรจะชิลขนาดนั้น ชิลจริงๆ
ኣድረስ ክህበካ ክእል እየ።
อุ้ย ลุ่มพริกลุ่มภูเนาะ ลมก็ลม ลมเบิ่งดู ดูแม่ใหญ่น้อยสิ ชิลไหม ชิลจริงๆ เลย ดูวิวทิวทัศน์นะจ๊ะ
ነዊሕ እዩ። ትማሊ ኣነ ወሲደዮም ነይረ ግን
คู่นั่งหัวขวัญ น่ารักจากใจรักนะจุ๊บจุ๊บ
ናይ ነዳዲ።